วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้นะเราสิพามาเบิ่งยายต่ำตีนสิ้น นี่ตีนสิ้นงามบ่ ใครผู้เลยอยากได้กันก็กดติดตามมือลากับยายนำพร้อม
เบิ่งตอนยายเอ็ดทีเนี่ยไปเอาไปซื้อทุทีบกล้องนะ
นี่
เบิ่งตอนยายดึงอันนั้นมาดึงอันนี้มาพี่
วันนี้นะอากาศ วันนี้นะอากาศร้อนๆนะ เทิงเป่าพัดลม
เป้าจะมันฮ้อนเนาะฝนมีตกมันก็ฮ้อน
ฝนก็เศร้าตกละ นี่ยาย
แดดประปั่นหวา
แดดนะว่าอันพระอาทิตย์ยังกินน้ำแข็งใสเด้
ห่วย ยายกินเพิ่นก็มี
อากะ
นั้นดอกยายกินก็มีเย็นคือเก่า
มันก็ฮ้อนคือเก่า
กินถ้ากินแล้วดิก็ยังฮ้อนเลย
อ๋อ พ่อแม่พี่น้องเราหูแล้วว่าเฮ็ดหยังอันต้องงันเพื่อพระอาทิตย์อันเศร้าฮ้อนได้ก็คือ
เอ็ดหยัง
อืมอย่าได้คิดกัน อ๋อ เอาพัดลมไปเป่าคือพระอาทิตย์ แล้ววันที่นี้มันก็สิเย็นเย็น
พัดลมเลยนี่เปล่าว่าอาทิตย์ได้เดี๋ยวนี้
เอาพัดละพัดลมมันเยอะๆนะแม่
พระอาทิตย์เพิ่นก็เอ็ดทำงานไปตามพระอาทิตย์นั่นแหละฮ้อนก็
อยู่ถึงฟ้าเด้
เอ็ดนั่นเลยฮ้อนก็เอ็ดนั่นเลยธรรมชาติ
พ่อแม่พี่น้องอันเมื่อนี้
เอ็ดนั่นเลย เอาไปแต่งเอาไม่ได้เนาะ
พ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้นะ อันยายยายบอกว่ารับเปิดเทอมนี่ยายไปกรุงเทพ
ยายไม่ไปหรอกยายย่านวิบวับ ยายย่านโลกวิบวับ
อ่ะ เอาละยายยันยายยัน
เธอวิบวับมันหายซะก่อนไปเยี่ยมหลาน หลานชายออลูกมีทัน ได้ครบเดือนแล้วยังทันได้ไปเยี่ยมคาวิบวับอยู่นี่แหละ
เนาะเป็นตาย่านคักแท้วิบวับตัวนี้น้อยได้มันอยู่ตรงพื้น
ถ้ามันหายวิบวับซะก่อนจังสิไป
เฮอวิบวับไป อันเฮอวิบวับมันมีไปโลดดังนั้นต้องมาเฮือนดอก
อืม
ต้องมันไม่ต้องมาเฮือนล่าหรอก
ย่าน
ก็ ก็
ลากกับมีไปหามันคือกันวิบวับลากกับอยู่เฮือนคือกันมีไปหามัน
น้ำหาซื้อของอันน้ำหาซื้อของอันบ่มีกาแฟกาฟงนะก็อันไปไปซื้อยูรีเปอร์ไปพูดเลยไปซื้อไปซื้อขนมยูรีเปอร์หรือว่าไปซื้อกาแฟมาเฮ้ออัน พูดเหนือก็ได้แล้วบัดที่นี้ก็อัน อันป้องกันอันเจ้าของนำพร้อมแล้วกันน้ำหาเอาไปตลอดก็ต้องเสือแม็กเสืออันแนวแนวแม็กกัน ปิดจมูก อย่าลืมเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมเด้อว่าตอนอันอย่าอย่าลืม เพราะว่าเราเราต้องสั่งไว้พ่อแม่พี่น้องนำพร้อม อัน เพื่อเพื่อป้องกัน
เนี่ยติ่งนั้นโอ้มันก็สิสั่นอยู่ละกล้องกันมีนิ่งเนาะคนก็ได้โยกอยู่คือ นี่นี่เว้ยสะพอมันสั่นนั่นเหรอ
นี่เต
นี่ดีนั่นแหละเวลาอัดเข้าไปแล้วมันคลิปมันสั่น
ยาย
หาลัง เอฟ ซี หาลัง คนเพิ่นหามาเพิ่นก็ว่าโอ้ยยายตาลายหมดแล้ว มีแต่ลายนะเลยเจ้าของ มีนิ่งให้ โยกไปโยกมาอยู่ไม่เลย
รักกันนิ่งอยู่ได้เลยนี่ดิ
แบบนี้ยายสิเอาขาตั้งกล้องเองแล้วก็เฮ้ยล่าเว้า อย่างเดียวพอ
อืมจะว่าบาดอย่างว่า
ขาว ขาวแล้วก็เขียว
พ่อแม่พี่น้องยำแหนยำแหนตอนนั้นน่ะยายก็ลืมนะยายก็นับปึง
ขาวแล้วก็แดง
ยายก็ลืมลืม
ลืมนำคำเว้าคนนี่แหละ ลืมนำพิธีกรภาคนักภาคนี่แหละ เขียว ภาคไป ภาคไป ภาคต่อไปแล้ววะ
ปิดคลิป
เว้าต่อไปจักนาทีแล้ว
สี่ พ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้น่ะกินข้าวกับเผือแล้วกินแล้วเด็กกับปัน กับปัน
กินกับเผือ
อืมอ๋อที่ไอ้ภูมิมันพัดเธอล่ะ
พัดเผือพัดข้าว
อืมจำไม่ได้
พัดกระเทียมผิดอ่ะ
อืมข้าวพัดเธอละ ละอันไอ้ภูมิมันเฮ็ดเธอละแซ่บแซ่บสิบึงแซ่บคักเลยดิ
อืม
ไอ้ภูมิน่ะเฮ็ดหยังก็ได้ก็คือกันกับอียายนี่ล่ะ
เจ้าของดีเห็นเจ้าของเอ็ดเป็นอยู่
โอ้มันยังน้อยอยู่เนาะ ลากก็ยังน้อยอยู่
น้อยก็เอ็ดสำเบะผู้น้อยล่ะเนาะ
ล่าเหยอะขึ้นมานี่แล้วก็จีล้างถ้วยล้างจานล้างชามแล้วก็เทิงอันนึ่งข้าวหาข้าวผักเอาเฮบอันพ่อแม่นกิน แล้วก็หาเฮือยายนำพร้อมนำหายายเป็นอย่าง เก็บป่วยอ่ะแล้วก็ แล้วตั้งอันดูแลกับยายนำพร้อมดูแลสุขภาพ แล้วก็แล้วก็นอนกับยายหลายมื้ออยู่อันแล้วก็อัน ยกนอนกับยายเนาะอันแล้วยกแล้วมีเยอะเคยยายเป็นหนังเลย เพราะว่ายายตอนนี้ยายยังดีขึ้นแล้ว เพราะว่าไม่ได้เป็นหนังเลย อีแบะของล่าน่ะตายไปแล้ว มันอัน อันไม่มีอัน
อีเบี้ยตายแล้วย่านยายตายนำบ่
เออแล้วเมียเคยยายตาย
อ๋อสิห้ามได้บ่คนเนาะ ฮอดมือเพิ่มือมันมันสิห้ามได้บ่ตาย
แต่ว่าอีเบะน่ะของล่าน่ะตายพอเฮียงแล้ว
ห้ามความตายไม่ได้ได้คน
เหลือแต่รูปรูปนั่งพอวออยู่ น่าก็คิดฮอดเพิ่นแห้งแห้ง มิได้เห็นหน้านำ
เพิ่นไปเป็นนางฟ้าอยู่สวรรค์แล้วอีเบะ
หน้านะคิดฮอดอันบักแฮงอ่าบังเธอ อันน้ำหาบังเธอแล้วนอนกับอัน อีพ่อแม่นะนอนไปนอนมาคิดว่าคิดฮอดอีเบะฝันว่านั่นน่ะแล้วฝันฝันว่าจนน้ำตาไหลเลยเด้ น้ำฝันน่ะตอนที่เรานอนกับพ่อแม่
คิดฮอดอีเบะน้ำตาไหล
จ้า โอ้ยคันหัว
จักเท่าเลยแล้วปิด ห้าแล้วบอก เออพอแล้ว
กระจันนะถ้าขอฝากกดไลค์กดแชร์กด
ปิดคลิป
subscribe ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วบัดที่นี้การกดติดตามมโหลากับอียายสองคน หันพวกเราอยากได้ตีนตีนสิ้นแบบนี้นะกะอันกะคอมเมนต์มโหลากับอียายน้ำพร้อม อัน
ตีนสิ้นนะจ้าตีนสิ้นสว
นี่
ยๆ
ก็สั้นนะแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ
ดีค่ะ